ขออนุญาตคุณโอ๊ตหมอลำสตอรี่นะคะ ที่โพสต์ภาพคุณบอย ศิริชัยนะคะ พอดีเนาะ FC โพสต์แรงไปเกินไปเนาะ ไปดูบอย ศิริชัยไม่คุ้มค่าบัตรออก 20 นาที บอยโพสต์โต้พูดแบบนี้ผมเสียหายว่าซั่น อ้าว ค่ะ <coughs> แฟนคลับ FC นี่ก็ <coughs> บ่ธรรมดาเลยค่ะ เป็นบางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ มันก็บ่แม่นทุกคนค่ะ ทำเอาเนาะ <coughs> เฮาเบิ่งให้เป็นค่ะ มันก็คุ้มค่าบัตรค่ะ อย่าเพิ่งไปว่าให้กับศิลปินค่ะ ดูให้มันดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ แฟนคลับ FC ถึงมาโพสต์แบบนี้ว่าไปเบิ่งบอย ศิริชัยบ่คุ้มค่าบัตร มันเป็นอิหยัง เกิดอิหยังขึ้น ต้องฟังให้มันชัดเจน ต้องฟังจากปากน้องบอย ศิริชัยของเฮาให้มันเข้าใจดีๆ นะคะ แฟนคลับ FC หลายคู่หลายคน นี่มันเฮ็ดให้เกิดการเสียหายต่อวงนะคะ มันบ่เป็นสิ่งที่บ่ดี เราต้อง มันศิลปินมันเยอะนะคะ ใจเกินร้อยไม่ธรรมดานะคะ เราต้องเข้าใจนะคะ เรียกได้ว่า <coughs> ทำเอาบอย ศิริชัย <coughs> เดือดแต่เช้า เมื่อมี FC คนหนึ่งโพสต์หน้าเพจทวิตเตอร์ ใจความประมาณว่า ซื้อบัตร <coughs> 160 บาท มาดูบอย ศิริชัย 20 นาที ไม่คุ้มค่าบัตรเลย ว่าซั่น รอบเดียวไม่ดูต่อ จนทำเอาเจ้าตัวได้เห็นโพสต์ จึงได้โพสต์สวนกลับไปว่า ขอโทษนะครับ โพสต์แบบนี้ผมเสียหายนะครับ เอาอะไรมาคำนวณว่าผมออกมาโชว์แต่แค่ 20 นาที ว่าซั่น ตามโพสต์คือวันที่อยู่นวนคร 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ช่วงคอนเสิร์ตผมโชว์ 1 ชั่วโมงเต็มๆ ช่วงชุดเพชรอีก 1 ชั่วโมงเต็มๆ และถ้าเป็นงานแสดงถึงเช้าผมเล่นรำเรื่องจนจบเรื่องและเต้ยรา ที่สำคัญผมเป็นวงหมอลำหมู่ครับ เป็นคณะหมอลำไม่ใช่ศิลปินเดี่ยว ผมขายงานภาพรวมและองค์ประกอบของการเป็นคณะหมอลำหมู่ ที่จะต้องมีลูกวงสลับสับเปลี่ยนกันไป โพสต์ว่าผมโชว์แค่ 20 นาทีไม่เป็นความจริงครับ ใส่ร้ายผม เห็นในโพสต์บอกว่าไม่คุ้มค่าบัตรเลย การแสดงวันนั้นตั้งแต่ 1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครึ่ง ถ้ามันไม่สามารถตอบแทนค่าบัตร 160 บาทได้ ติดต่อผมจะโอนคืนครับ งานนี้ทำเอาคุณบอย ศิริชัยโพสต์ว่าถ้าพูดแบบนี้ผมเสียหาย เอาอะไรมาวัดความว่าผมออก 20 นาที หลักฐานในไลฟ์ก็มี และ <coughs> การแสดงคือ 5 ชั่วโมง ถ้าไม่พอใจ คุณบอย ศิริชัยยินดีคืนเงินค่ะ นี่ค่ะ เอา เห็นบ่ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ พอใจหรือยังค่ะ ไอ้แฟนคลับ FC ปสด ก็ว่าได้เด้อค่ะ นี่ล่ะ เบิ่งก่อนค่ะ เบิ่งให้มันดีค่ะ ทุกอย่างเขาคือวงใจเกินร้อยนี่ ของน้องบอย ศิริชัยนี่ เพิ่นสิไลฟ์สดอยู่ตลอดค่ะ สามารถเบิ่งในไลฟ์ของเพิ่นก็ได้ว่า เพิ่นออกจักรอบ ออกกี่รอบ ก่อนสิเว้า ก่อนสิว่า คิดให้มันดีก่อน ก่อนที่จะพูด มันต้องนึกและคำนวณให้มันดีๆ อย่าเฮ็ดให้คนอื่นเขาต้องมาเสียหายนะคะ มีอยู่แค่คนคนเดียวที่ทำให้คนอื่นเขาเสีย คนที่เขาติดตาม ที่เขาเบิ่ง เขาดูออกว่าน้องบอย ศิริชัยออกนานแค่ไหน ออกกี่รอบ ออกจากเท่าใด นี่ คนที่เขาเป็นแฟนคลับตัวยง เป็นแฟนคลับที่จริงๆ นี่ เขาจะรู้ว่าน้องบอย ศิริชัยนี่ เพิ่นเป็นคนแบบใด พูดตรง ทำตรง ทำจริงค่ะ ไม่ได้ว่ามีการหล่อแหละหรืออิหยังทั้งสิ้น ก็ควรจิเบิ่งให้มันชัดเจน ก่อนที่จะเอาไปลง ก่อนที่จะไปโพสต์ว่าให้คนอื่น การแสดงของหมอลำใจเกินร้อยนี่ เวลาถ้าจ้างทั้งคืนนี่ เพิ่นก็ออกตลอดคืนบ่เคยขาด คือเพิ่นก็จะเป็นตัวพระเอกแน่ เป็นตัวร้ายแน่ ในการที่ในเล่นในลำเรื่องนะคะ นี่เขาเอิ้นว่าเบิ่งแป๊บเดียวแล้วก็หนี แล้วก็กลับ แล้วก็ไปหาว่าคนอื่น ไปหาโพสต์ให้เพิ่นเกิดความเสียหาย มันก็เกิดการต้องออกมาเว้าออกมานี่ มันเกิดการ มันเฮ็ดให้เฮา มันสูญเสียภาพพจน์นะคะ สำหรับผมได้ บางคนเพิ่นก็บอกว่า แฟนคลับ FC บางคนเพิ่นบอกว่า สำหรับผมได้เห็นเวทีก็คุ้มแล้วครับ บอยมาเล่นอยู่บ้าน ข้อยว่าแม่นได้ยินตะเสียงบอย ศิริชัยหมดคืนฮอดสว่างว่าซั่น บางคนเพิ่นก็บอกว่าไปเล่นอยู่บ้านเพิ่น ได้ยินแต่เสียงน้องบอย ศิริชัยของเฮาเล่นหมดคืนก็ว่าได้ อันกับตลอดคืนบ่ได้มีขาดว่าซั่น นี่ ให้เขาร้องคนเดียวก็เมื่อยตายตั๊ว นี่บางคนนี่แฟนคลับ FC มันก็ต้องให้ลูกทีมออกมาร้องออกมาซอยกัน คนเฮาจิมาเฮ็ดคนเดียวมันเป็นไปบ่ได้ มันก็ต้องซอยกันเป็นทีมค่ะ คิดให้มันดีก่อนเว้าเด้อค่ะ เนาะ จั่งซี้ล่ะ ปสด. มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ คนมันแบบมีอคติ มีอคติต่อคนอื่น ก็หาเรื่องเว้าเรื่องนี้ต่อคนอื่น เอ้า มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ มีขอลาก่อน สวัสดีค่ะ นี่ ให้เบิ่งภาพอีกรอบนึงค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ